เราก็ยังอยู่ในเรื่องของฝุ่นอยู่ครับล่าสุดเนี่ยเขาเรียกว่าเชียงใหม่เชียงรายยังคงวิกฤตกับเรื่องของ
ค่ะ อือหือ
ค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ
ค่ะ
ก็ในขณะที่สถานการณ์หมอกควันนะฮะแล้วก็ค่าฝุ่นละอองทางภาคเหนือยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเจ้าหน้าที่มีการระดมนะนำเครื่องบินทิ้งน้ำฮะตามจุดฮอตสปอตในพื้นที่ต่างๆครับหวังลดปัญหามลพิษให้น้อยลงครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็นับว่ายังเป็นเรื่องใหญ่ในขณะนี้นะคะ ศูนย์อำนวยการป้องกันและก็แก้ปัญหาไฟป่าและก็หมอกควันค่ะ และฝุ่นละอองภาคสาม มีการบูรณาการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันและก็แก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันนะคะ ภาคเหนือระยะนี้อย่างต่อเนื่อง โดยพลตรีวีรวัฒน์นะคะ วิวัฒน์วานิชรองผู้อำนวยการ ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและก็ฝุ่นละอองภาคสาม ได้มีการจัดอากาศยานชนิดต่างๆค่ะ ทั้งเครื่องบินนะคะ A ขออภัยค่ะ ทั้งเครื่องบิน ดี เอ สี่สิบสอง ของกองทัพอากาศ ในการตรวจจับความร้อน เครื่องบิน บี ที หกสิบเจ็ด ของกองทัพอากาศ ในการทิ้งน้ำนะคะ สร้างแนวกันไฟค่ะ ใช้แม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์นะคะ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด นะ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด ของกองทัพบก เฮลิคอปเตอร์ เค ไอ สามสิบสอง ของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย แล้วก็เฮลิคอปเตอร์เบลนะคะ สี่ศูนย์เจ็ด ของกรมฝนหลวงแล้วก็การบินเกษตรเนี่ยใช้กระเช้านะคะ ตักน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็ใช้ในการทิ้งน้ำดับไฟป่าในพื้นที่ภูเขาสูงนะคะ เพื่อให้เห็นแล้วก็มีขีดความสามารถแล้วก็สมรรถนะของอากาศยานแต่ละชนิดในการปฏิบัติภารกิจ เพื่อเข้าคุมสถานการณ์ไฟป่าในภาคเหนือค่ะ ซึ่งในการนี้นะคะ เครื่องบิน ดี เอ นะคะ สี่สิบสอง ได้ทำการขึ้นสำรวจค้นหาจุดความร้อน แล้วพบว่าเกิดจุดไฟไฟป่านะคะ พื้นที่ภูเขาสูงบริเวณอำเภอแม่แตง แล้วก็อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้จัดส่งเฮลิคอปเตอร์นะคะ เค เอ สามสิบสอง ของกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัย เข้าควบคุมสถานการณ์ไฟป่าที่กำลังขยายตัวลุกลามเป็นวงกว้างเลยค่ะ มีการใช้จากให้แหล่งน้ำนะคะ จากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ ขออภัยค่ะ จากเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะคะ ปฏิบัติการทิ้งน้ำจำนวน หก รอบ ซึ่งปริมาณน้ำก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตร สามารถควบคุมให้ไฟป่าไม่ขยายเป็นวงกว้างได้เป็นผลสำเร็จ แต่ก็ต้องเฝ้าระวังการปะทุขึ้นมาอีกครั้งด้วย
แต่ในส่วนของสภาพอากาศในจังหวัดเชียงใหม่เองนะครับยังเขาเรียกว่ายังอยู่ในขั้นเขาเรียกว่าอันดับหนึ่งของเมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดในโลกครับเป็นวันที่หกติดต่อกันครับเรียกว่าตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยครองแชมป์จากการตรวจการรายงานของเว็บไซต์ ไอ คิว แอร์ ดอท คอม ครับซึ่งเป็นการตรวจวัดคุณภาพอากาศของ ยู เอส เอ คิว ไอ ทุกช่วงเวลาครับโดยคุณนิรัตน์พงศิษฐาวรฮะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการร่วมกันแจกหน้ากากอนามัยให้ประชาชนชาวเชียงใหม่บริเวณด้านหน้าอบจ.เชียงใหม่ครับเพื่อรับมือกับวิกฤตหมอกควันไฟป่า พี เอ็ม สอง จุดห้า จึงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับระดมออกแจกหน้ากากอนามัยฮะซึ่งจะมีการ kick off พร้อมกันทุกอำเภอครับเพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยของประชาชนในพื้นที่ครับทั้งนี้ฮะยังให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพของประชาชนจากเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขครับอย่างไรก็ตามหากประชาชนฮะได้รับความเดือดร้อนหรือมีอาการเจ็บป่วยเนี่ยให้รีบประสานงานกับทางสาธารณสุขใกล้บ้านตลอดเวลาครับเพื่อเข้าระบบการรักษาพยาบาลอย่างทันท่วงทีครับ